พามาชมเหรียญหลวงปู่แหวนครับ รุ่นระฆังครับผม จัดสร้างเพียง 7,400 เหรียญเท่านั้นครับ รุ่นนี้ เนื้อทองแดง สร้างน้อยมากครับ นี่ครับ ดูโค้ด ต้องต่อคมๆ อย่างนี้ครับ ดูไม่ยากครับรุ่นนี้ ชัดเจน พิมพ์หลวงปู่ ชัดเจนงดงามมากครับ เหรียญรุ่นนี้ เหรียญระฆังครับ หลวงปู่แหวน ตรงนี้ครับก็จะเป็นเส้นเสี้ยนคมๆ ครับ ดูพิมพ์ด้านหน้าครับ ดูครับ หน้าหลวงปู่นี่ โอ้โห แกะพิมพ์ได้เหมือนหลวงปู่มากครับ คมชัดลึก มีมิติ เหมือนมีชีวิตจริงเลยครับ เหรียญรุ่นนี้ งดงามจริงๆ ครับ น่าบูชามากครับ สร้างน้อยด้วย 7,400 เหรียญ เนื้อทองแดงครับผม และก็มีนวโลหะ น่าจะประมาณ 2,000 เหรียญนะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือคมชัดลึกครับ ตัวหนังสือก็จะประมาณนี้ครับ เป็นแท่งเป็นสัน คมสวยงามจริงๆ ครับ เหรียญรุ่นนี้ ถือว่างดงาม แกะพิมพ์ได้งดงามจริงๆ ครับ น่าเก็บน่าบูชามากครับ นี่ครับ โค้ดครับ คมๆ ครับ ต้องดูที่มีโค้ดก่อนนะครับ ถ้าไม่มีโค้ดนี่วางเลยครับ นี่พิมพ์ด้านหลังครับ เด้งๆ ครับ ระฆังครับผม สวยงามคมชัดดูง่ายครับ รุ่นระฆังครับผม พ.ศ. 2520 นะครับ หลวงปู่แหวนอธิษฐานจิตปลุกเสก สร้างน้อย น่าบูชามาก ขยับราคาขึ้นทุกวันครับ ช่วงนี้ก็อยู่ที่ประมาณหลักพันกลางๆ ครับ 2-3 พันบาทครับ ต่อไปอนาคตเป็นหมื่นแน่นอนครับ เหรียญรุ่นนี้ เนื้อนวะไปหมื่นบาทแล้วครับ หลักหมื่นเฉียดหมื่นนะครับ ใครพบเจอก็เก็บสะสมได้ครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ พระอรหันต์ลอยฟ้าครับ หลวงปู่แหวน ใครไม่รู้จักไม่มีหรอกครับ สมัยก่อนดังมากครับ หลวงปู่เมตตาจิต ปลุกเสกให้อย่างดีครับผม หลวงปู่เมตตาเสมอครับ หลวงปู่แหวนศักดิ์สิทธิ์เสมอครับ ห้อยแล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ หลวงปู่แหวนเมตตาลูกหลานทุกคนครับ ขอบคุณครับ